วันนี้ถึงคิวมาลง dungeon amatsu กัน จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนีออนกับ Ragnarok Gravity เราจะไปทำ quest ของดัน amatsu กันนะคะ เพื่อจะไปเข้าดันข้างในกันสำหรับในคลิปนี้นะคะ ที่ไปที่มาก็อยากจะลองดูนะคะว่าในระบบ Lenovo เนี่ยถ้าหากว่าเลเวลเราห่างกันอยู่ประมาณ 15 เลเวลเนี่ยอัตราการ drop ขยะก็จะลดลงไปตาม rate นั้นด้วย ทีนี้เนี่ยดันใน amatsu เนี่ย rate ของเลเวลของนีออนณตอนนี้เนี่ยจะห่างกันอยู่ 15 เลเวลพอดี แต่ว่ามันจะพอได้ขยะอยู่บ้างนะคะ ก็คืออยู่ประมาณ80% โดยประมาณ ดังนั้นเราจะไปที่ดันพวกนั้นล่ะค่ะ เพื่อจะเอาปริมาณไม่ได้เอาคุณภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ quest เข้าดันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องไปที่ dungeon amatsu ก่อนเนี่ยแหละค่ะ ไปที่อาณาจักร amatsu กันเลย อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็คือว่าเวลาอ่านในมังงะหรือในอนิเมะของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงประเทศญี่ปุ่นก็มักจะแทนชื่อด้วยประมาณว่าประเทศตะวันออกไกลอะไรทำนองเนี้ยค่ะไอ้พวกอนิเมะต่างโลกอะค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า จะเอาสมจริงไปไหนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนเริ่มทำ quest เนี่ยเราจะต้องมาคุยกับทหารยามที่อยู่หน้าบ้านของแม่ของเจ้าเมืองนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาเจ้าเมืองนะคะ พอมาถึงแล้วก็ถามกับเจ้าเมืองนะคะเราก็จะถามเรื่องของแม่ของโชกุนได้นะคะ พอออกจากปราสาทโชกุนนะคะ ให้มาทางนี้นะคะ มาคุยกับเด็กคนนี้ค่ะ เพราะว่าเราถึงจะได้ไปคุยกับหลวงพ่อในศาลเจ้าที่อยู่ข้างในป่าของ dungeon ได้นะคะ ตรงนี้นะคะให้มาคุยกับ หนุ่มหน้ากากหมาป่านะคะ เรียบร้อยค่ะ เขาก็จะสอนวิธีการเพิ่มพลังให้เรานะคะ นั่นก็คือการตะโกนแบบมังงะในญี่ปุ่นนะคะ ทุกอย่างแก้ปัญหาได้นะคะ ด้วยการตะโกนนะคะ พอมาถึงก็มาที่บ้านของแม่โชกุนเลยค่ะ คือแม่โชกุนเนี่ยจะโดนจิ้งจอกเก้าหางสิงอยู่นะคะ เราจะต้องมาตะโกนเพื่อไล่มันออกไปนะคะ เรียบร้อยค่ะสำเร็จแล้วค่ะ แล้วคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็คือไปหาโชกุนได้เลยค่ะ อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมมาเร็วไปเร็วนะคะ เป็นเพราะว่า quest ในการเข้าเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น quest ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆค่ะ อย่างเรื่องการที่ถูกปีศาจสิงสู่เนี่ยและการใช้โอเมียวจิขับไล่นะคะ โดยใช้พลังใจนะคะ เพื่อทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายดีหรือแข็งแรงขึ้นอะไรทำนองนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าจิตใจเราแข็งแรงร่างกายเราก็จะแข็งแรงไปด้วยนั่นแหละค่ะ จากนั้นเราจะได้ใบอนุญาตในการเข้า dungeon เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการเข้า dungeon แล้วนะคะ เอาละค่ะ มาไวไปไวนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าต้องเอาเวลาที่เหลือเนี่ยลง dungeon ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่า dungeon เป็นยังไงบ้าง การจะเข้า dungeon เนี่ยต้องมาคุยกับทหารยามนะคะ ตรงนี้แต่ว่าขอเตือนนะคะ ใครก็ตามที่ยังไม่ผ่าน quest แล้วลักไก่ไปซื้อบัตรนี้มานะคะ จากในตลาดเนี่ยจะโดนยึดบัตรไปโดยปริยายนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ คือเราจะต้องทำ quest ให้ผ่านเท่านั้นค่ะถึงจะผ่านเข้ามาได้ พอเข้ามาแล้วเนี่ยต้องทำใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็น Ragnarok เวอร์ชัน Renovo ในเวอร์ชัน Renovo พวกศัตรูเนี่ยจะเก่งตามเลเวลนั่นหมายความว่าไฟ roggt จะเป็นพวกที่ยิงไกลแล้วแรงมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่เลเวลไม่ถึง100นะคะบอกเลยค่ะคือจุกเลยค่ะโดนครั้งละ400 500อะค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราเลเวลประมาณ 1,000 2,000 แล้วเนี่ยก็เลยพอสู้ได้นะคะ ต่อมาเลย dungeon นี้จะเป็นที่เลื่องลือของความน่าปวดหัวในการจำเส้นทางนะคะเพราะ dungeon แห่งนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่เป็นเขาวงกต พิศวงนะคะเราจะต้องหาทางไปต่อให้ถูกต้องก่อนแล้วถึงจะไปได้ ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่ค่ะใช่ต้องลงข้างล่างลงข้างล่างทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ แล้วก็ทางนี้ จากนั้นก็มาทางนี้ เพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าตายใน dungeon เนี่ยชั้น2ชั้น3ขึ้นไปนะคะจะต้องมาเดินใหม่หมดเลยค่ะจำเส้นทางยากมากเลยนะ อ๋อแล้วก็ขยะของ miyabi doll เนี่ยบอกเลยนะคะแพงค่ะแต่ข้อเสียคือ dungeon เนี่ยมันใช้ warp ไม่ได้นะคะเลยทำให้ bot ไม่อยากมาลงนะคะก็เลยเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ bot จะไม่ค่อยมี ถ้าเกิดว่ามีการ set bot แบบที่ดีนะคะให้มันจำเส้นทางได้เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะคะดังนั้นจะบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มี bot เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะก็คือเอา bot พวก rogue อะไรพวกนี้มา steal ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ คือได้อานิสงส์อย่างเดียวก็คือพวกไฟ roggt เนี่ยมันเลเวล100ขึ้นไปอะค่ะเลยทำให้พวก rogue เลเวล99ที่เป็น bot เนี่ยมันลงมาไม่ได้ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ dungeon นี้แหละค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะคือคนจะโกงมันก็คือจะโกงอยู่วันยังค่ำละค่ะนิสัยคนนะคะเราไม่ต้องคาดหวังหรอกค่ะว่าจะไม่เจอแบบนี้ในสังคมของ Ragnarok นะคะเพราะว่ามีทุกยุคทุกสมัยนะคะแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะว่าต้องมีอยู่ในเฉพาะของเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยด้วยนะคะเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็ไม่มีนะคะเรื่องอย่างเงี้ยมีแค่ประเทศไทยที่เดียวนี่แหละค่ะในที่สุดก็มาถึงชั้น2ได้แล้วนะคะนี่แหละค่ะทางเข้าชั้น2นะคะจะต้องฝ่าเขาวงกต800 ลี้เพื่อเข้ามาข้างในให้ได้นะคะคือที่เนี่ยจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันสามารถใช้ skill wing ได้แล้วก็มี monster พวก Poison Torch ค่อนข้างหนาแน่น คือ Poison Torch นะคะขยะราคาไม่ดีค่ะคือไปชั้น3เลยแนะนำว่าไปชั้น3ดีกว่านะคะจะใช้ที่เนี่ยเป็นที่เก็บเวลก็ยังไม่ดีเลยล่ะค่ะในที่สุดเราก็มาถึงชั้น3แล้วนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าใน30นาทีเนี่ยเราจะได้ขยะมากน้อยแค่ไหนนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออุปกรณ์ตั้งเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเอาเป็น Berserk Potion ไปละกันเป็นอุปกรณ์จับเวลาอย่างง่ายนะคะเอาละค่ะมาดูกันนะคะว่า30นาทีจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ สำหรับความรู้สึกในการลง dungeon นะคะอย่างแรกเลยตัว tenku เนี่ยมันเป็นประเภท demon ปกติแล้วเนี่ย demon ถ้าเกิดว่ามันล็อกเป้าหมายใครแล้วเนี่ยมันจะเดินตามตลอดชั่วชีวิตเลยนะคะในการเล่นในเกม Ragnarok นี้ ปัญหาอย่างเดียวของมันคือมันจะไล่ skill ใส่เราตลอดเวลาประมาณว่าเดินไปได้2 3 9มันก็จะไล่ skill เดินไปได้2 3 9ก็จะไล่ skill แล้วในจังหวะที่มันเป็น time lapse ตรงเนี้ย เราจะเดินหลุดจากเป้า และทำให้ tenku มองไม่เห็นเราแล้วมันจะหยุดเดินตามนะคะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากค่ะ อย่างที่2 tenku จะไล่ skill stun ใส่เราเรื่อยๆใส่เราเรื่อยๆใส่เราเรื่อยๆทำให้ถ้าเกิดว่าใครที่มีค่า VIT น้อยนะคะ ขนาดที่เป็นตัว Royal Guard ที่มี VIT 40 หน่วยเนี่ย 40 บวก 11 ก็ประมาณ 50 หน่วยเนี่ย ยังมีโอกาสติด stun เลยนะคะ แล้วก็ถึงแม้จะมีการติด stun เนี่ย แต่ข้อดีก็คือว่า stun ไม่นานนะคะสำหรับ VIT 50 ขึ้นไป เพราะว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาย rogue เนี่ยรับรองค่ะไม่รอดค่ะ คือโดนแค่ stun ทีเดียวเนี่ยค่ะโดนลุมตีตายแล้วค่ะ คือเพราะฉะนั้นน่ะถ้าไม่ใช่อาชีพที่มันถึกถึกบึกทนเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนค่ะ ต่อมาเลย ตัว tenku จะไล่ proc ใส่เรื่อยๆ ก็คือเป็น skill ตัวตลกนั่นแหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ย def ลดลงแต่ตีแรงขึ้น มันจะเป็นข้อดีสำหรับตัวนีออนเล่นอยู่ ตรงที่ว่า damage จะแรงขึ้น แต่จะเป็นข้อเสียสำหรับอาชีพพวก priest พวก monk แล้วก็พวกโจรทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็อาชีพ hunter ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปชุดเดียวเนี่ย จะทำให้โดนตีหนักขึ้นเป็น2เกือบ2เท่าอะค่ะ คือเกือบครึ่งหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็น dungeon ที่ไม่เหมาะกับคนที่มีค่า VIT น้อยนะคะ ข้อต่อมาเลยสำหรับ dungeon นี้น่ะ ตัว shinobi เนี่ยมันสามารถล่องหนได้แล้วมันจะ teleport ได้ ดังนั้นการคาดหวังว่าจะเห็นมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ คือบางทีเดินไปเดินมาปั๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งหนีเดินไปเดินมาปั๊บเนี่ย บางทีนึกมันจะอยู่กันเป็น4-5ตัวก็อยู่กัน4-5ตัวเลยล่ะค่ะ แล้ว shinobi จะชอบวางระเบิด claymore ไว้เรื่อยๆตามทาง อย่างบางจุดเนี่ยก็คือเจอทีเดียวเนี่ย4ลูก5ลูกเลยล่ะค่ะ อันตรายมากค่ะ ซึ่งอาชีพ Royal Guard จริงๆแล้วจะมี skill ก็คือกระทืบพื้นทำให้ทำลายกับดักรอบตัวนะคะ แต่นีออนไม่อยากใช้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ารำคาญขนาดนั้นนะคะ แค่เดินหลบเอี้ยวหลบหน่อยก็ดีแล้วค่ะ จะมีแค่บางจังหวะแค่นั้นเองค่ะ ที่เป็นจังหวะนรก เราโดนลุมแบบหนักจริง ๆ ค่ะ เราเลยสู้ไม่ได้นะคะ ต่อมาเลยไฟล็อก ตัวนี้ก็เป็นตัวน่ารำคาญมากเลยนะคะ จากในดันที่แล้ว มันจะคอยยิงสกัดทำให้เราเนี่ยไล่เวทไม่ได้ หรือเราจะใช้ skill ยาก หรือเวลาเราเดินเนี่ยตัวเราจะกระตุกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ skill Endurance เนี่ยเราจะเดินกระตุกตลอดเวลาค่ะที่โดนยิง อ๋อใช่ค่ะ อีกอันนึง tenku เนี่ยสามารถโจมตีระยะไกลได้นะคะ หมายความว่าเราเนี่ยเดินไปก็โดนกระตุกไปเหมือนกันนั่นแหละค่ะ จึงไม่เหมาะกับคนที่จะลากนะคะ คือถ้าจะลากเนี่ยก็คือจะต้องเดินไปได้สักพักนึงก็ต้องวนกลับมาเพื่อให้มอนเนี่ยมันมากรุ๊ปที่เดิม แล้วก็เดินมาอีกสักพักนึงก็ต้องเดินวนกลับมาที่เดิมให้มอนอีกกรุ๊ปนึงคำแนะนำที่ทำได้ดีที่สุดคือ ให้จำเอาไว้ค่ะว่าตรงเนี้ยเป็น landmark ที่เราจะเอามอนทั้งหมดใน dungeon มารวมกัน แล้วก็ลากมารวมๆกันบริเวณนั้น แล้วก็ overban ทีเดียว หรือ bowling bash ทีเดียวแบบนั้นจะเหมาะกว่าค่ะ แต่นั่นก็จะใช้ได้เฉพาะในกรณีที่ว่า dungeon เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีคนนะคะ ถ้ามีคนเล่นอยู่สัก 2-3 ตี้เนี่ยรับรองค่ะ คือไม่ได้หาทำมาหากินแน่นอนค่ะ ข้อต่อมาเลยตัว The Paper เป็น monster เพียงตัวเดียวนะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้บอทมันลงนะคะ เพราะว่ามันจะบวกอัตราการติดคีค่อนข้างสูง แล้วก็เพิ่ม cri damage ค่อนข้างแรงด้วย แต่ข้อเสียก็คือว่า ตอนนี้มันมีการมาทดแทนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องปลาหมึก หรือว่าเป็นก๊าซมอบสเตอร์เป็นต้น เพราะฉะนั้น The Paper ก็เลยไม่ใช่เป็นทางเลือกหลักๆนะคะ ที่จะใช้ มาทำนะคะ เว้นแต่ว่าอยากจะทำเป็นเซตโจรทั้งตัวนะคะ เพื่อจะทำให้ได้ ASPD ที่เร็วขึ้น แต่ในตอนนี้มันเป็น patch Lenovo ที่มีไอเทมอื่นๆ ที่มันบวกความเร็วในการโจมตีอยู่แล้ว The Paper ก็เลยหมดความจำเป็นไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขยะที่เราได้กันในครั้งนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็อย่างที่คาดการเอาไว้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือได้ชูริเคนมาค่ะ จะเป็นดาวกระจายสำหรับอาชีพนินจา ถามว่าดีไหม อันนี้ก็มันเป็นของอาชีพนินจานั่นแหละค่ะ มันก็ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรไม่ดีหรอกค่ะ คือถ้าเกิดว่าเล่นอาชีพนินจายังไงก็ต้องมีของพวกนี้อยู่แล้วติดตัว แต่ถ้าหากว่าไปหาซื้อในเมืองเนี่ยก็คงได้ประมาณสักแสนสองแสนนี่แหละค่ะ ราคาขายคงอยู่ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเลยประดับ shinobi เป็นประดับที่เหมาะสำหรับอาชีพนินจานะคะ แล้วก็อาชีพโจร คืออาชีพอื่นใส่ไม่ได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดว่าไม่มีเสื้อนินจาเนี่ยก็คือว่าอันนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มันเหมาะกับ ยังไงล่ะคะ คือมันเหมาะกับสายใช้ skill ด้วย เพราะว่ามันลด SPD 20% ซึ่งอาชีพโจรเนี่ย skill ส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมากอยู่แล้วค่ะ มันจะเหมาะกับนินจามากกว่าอยู่ดี เพราะว่านินจาเนี่ยจะไล่พวก skill ระเบิด หรือว่า skill พื้นไฟ หรือว่ากลาง fireball พวกนี้นะคะ แต่ว่าก็ว่าเถอะค่ะ คือเสื้อนินจาเนี่ยถ้าจะให้ดีมันก็ต้องเจาะรูนะคะ แล้วเสื้อเจาะรูราคาค่อนข้างแพงนะคะ ส่วนอันเนี้ย shinobi Slash เนี่ยก็ ไม่ค่อยดีนะคะ คือถึงจะ drop มาเยอะก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขยะกันนะคะ ว่าถ้าขายทอดตลาดจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ขยะที่ได้จาก tenku เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ส่วน shinobi Slash เนี่ยถ้าโยนขายทิ้งเฉยๆเนี่ยก็ได้ราคาดีอยู่เหมือนกันนะคะ โอ้ก็ได้ประมาณ10,000เดียวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาขยะที่เป็นอาวุธมาขายด้วยนะคะ ก็ได้ราคาประมาณ 50,000 เองค่ะ คือ 30 นาทีบอกเลยนะคะว่า อันนี้ถือว่าโชคดีนะที่เราได้อาวุธมา แต่ถ้าไม่ได้มาเนี่ย ราคาขายของขยะทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นี่แหละค่ะใน 30 นาที ถือว่า dungeon นี้ไม่เหมาะสำหรับมาหาขยะนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับมาหาไอเทม rare ด้วย ก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมคนไม่มากันเยอะ แล้วก็เป็น dungeon ที่ต้องใช้ความอดทนในการเล่นพอสมควรนะคะ แนะนำว่าไปลงธนาทอสทาวเวอร์หรือว่าไปลง dungeon แมกมาจะดีกว่าค่ะ dungeon นี้ไม่ค่อยเหมาะในการลงนะคะ ถ้ามาเนี่ยก็คือว่ามาอย่างเดียวคือหวังได้การ์ดเลยล่ะค่ะ คงหวังอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ถึงจะใช้ DC ของพ่อค้านะคะ ก็จะเพิ่มอีกมาประมาณอีก 50% 50% ของ 10,000 ก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 6,000 7,000 นี่แหละค่ะ คงไม่เกินนี้มากหรอกค่ะ ก็คงไม่เกิน 20,000 นี่แหละค่ะใน dungeon นี้นะคะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ ว่าจะไปลง dungeon ไหนกันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ